ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จแล้ว เราก็เอาออกมาเทสนิดนึงนะครับ โดยการที่จะลองวิ่งดู ดูเรื่องระบบไฟ เอ บี เอส เจ้าของบอกว่าลองให้ใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยนะครับ <laughs> เอาสักแปดสิบดีกว่าไหม <laughs> เสียว ก็ไม่มีไฟโชว์นะฮะ เราก็ปรับแต่งให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไล่เก็บงานอีกนิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้ครับ อ๋อลืมไป น้องเต้บอกว่าให้ปล่อยลมเหลือสี่สิบนะฮะ จะได้ลองรถได้ประมาณวิ่งได้หนึ่งร้อยได้นะฮะ อันนี้เป็นรถดัมนะครับ ดีแม็ก Highlander ปี สองพันเก้า ปรับแต่งใส่เพลาลอย เราใช้เพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะครับ ก็คือแขน สามสิบสอง แหมแต่ท่อนี่เร้าใจมากเลย เสียงในแซดเลยครับ <laughs> รถดำ เราจะไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ เราก็จะวิ่งแค่ ไปลองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีถนนใหญ่ฮะ ถ้าจะวิ่งให้ได้สักร้อยหนึ่งก็ต้องไปถนนใหญ่นะครับ นี่เป็นถนนซอย ก็ ลองสักนิดนึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะออกไปถนนใหญ่ จะลองวิ่งสักประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ลองใช้ความเร็วกันนิดนึงนะครับ โอ้ นิ่มเอาเรื่องอะไม่กระโดดนะเนี่ยเฮ้ย ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็เอาสักหกสิบพอครับล้อใหญ่ครับหกสิบนี่ก็เหมือนแปดสิบแล้วครับ <laughs> โอเค ก็ถ้าจะวิ่งร้อยเดี๋ยวออกไปนอกถนนใหญ่ก็ได้ครับ ค่อยๆไป อ่ะตอนนี้เราก็ออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็วอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยกิโลเมตร แต่รู้สึกว่าโอ้โหคันนี้จะล้อใหญ่แล้วก็ <laughs> วิ่งเร็วมากเลย เดี๋ยวเราลองค่อยๆวิ่งไปดูนะฮะ ดูว่า สักหนึ่งร้อยกิโลเมตรมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟ เอ บี เอส อะไรต่างๆนานานะฮะ เราลองใช้ความเร็วนะฮะ ตอนนี้ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ เอาแค่พอไหวนะครับ นิ่มดีนะฮะ ถือว่าไม่แข็งสักเท่าไหร่ ใช้ได้ใช้ได้ รถก็รถก็โอเค นะฮะ นิ่งมาก ถึงจะล้อใหญ่แต่ว่านิ่งมาก โอ้เพิ่งได้เจ็ดสิบเอง <laughs> อ่ะเกียร์ห้าครับเกียร์ห้าแปดสิบแล้วครับขึ้นไปแปดสิบแล้วอ่ะลองนิดนึงนิดนึงให้ได้ร้อยนะครับ โอ้ไม้แก่มากเลย รถวิ่งแปดสิบไม้เหมือนไอ้ไม้แปดสิบแต่รถเหมือนวิ่งร้อยนะครับก็ล้อก็โตครับนะฮะคันนี้แต่ยางหลินหลงนะครับ เป็นยางขอบสิบหกด้วยนะฮะแต่ว่าเจ้าของบอกว่าอยากให้ได้สักร้อยนึงครับแหมดูตอนกลางคืนด้วยครับ <laughs> อ่ะเอาไปนิดนึงอ่ะไปนิดนึงลองดูลองดูนะฮะขึ้นร้อยไหม ไปดูครับนิ่งครับนิ่งครับพวงมาลัยไม่มีสั่นเลยนะถือว่าใช้ได้ครับ อ่ะร้อยหนึ่งแล้วนะร้อยหนึ่งอ่ะดูนะครับ ร้อยหนึ่งแล้วนะ ใช้ได้ครับนิ่งกิ๊กครับดูถนนครับนิ่งกิ๊ก โอเคถือว่าผ่านนะนะครับเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราขอ test นิดนึงนะครับเจ้าของรถอยากให้ test ร้อยหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับนะฮะเป็นรถดำที่ต้องบอกว่าไม่ได้แข็งจนเกินไปเนี่ยขนาดวิ่งอยู่บนพื้นถนนแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะ ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับนะฮะ ข้างหลังใช้อาร์มาด้าครับนะแกนยี่สิบมิลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขับง่ายๆครับขับง่ายๆสบายๆให้ดู ขับเองครับขับเอง <laughs> สุดยอดโอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับนะครับเดี๋ยว เราขอลองรถนิดเดียวเรากลับตรงนี้ดีกว่าง่ายๆนะครับ ถือว่าผ่านนะครับคันนี้ คันนี้เราก็ใส่เพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะครับแขนยาวสามสิบสอง ใส่กระทะล้อขอบสิบหกนะครับ เพื่อจะใส่ยางหลินหลงได้ เป็นขอบสิบหกก็ใช้กระทะล้อของ ที ซี ด้วยครับนะฮะเขารับประกันหนึ่งปีก็ โอเคลองเอาไปใช้กันแบบเหนียวๆทนๆดูนะ อันนี้เราก็ปรับแต่งถือว่า ลุยกันเต็มที่เลยคันนี้ทำอยู่ประมาณห้าวันก็กว่าจะเสร็จ <laughs> กว่าจะส่งงานได้ต้องบอกว่า เหนื่อยเอาเรื่องนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับผมนะครับก็ต้องบอกว่าต้องขออภัยลูกค้าด้วยที่ช้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็อยากจะทำให้ตอบโจทย์นะครับทำเพื่อจะให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับพยายามเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยและขณะนี้เราก็วางเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอารถมา test ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่ต้อง test ในตอนคืนเพราะว่าเราเพิ่งเสร็จงานครับ <laughs> เพิ่งปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟนะฮะเพราะว่าตอนแรกเขาไฟโชว์อยู่เหมือนกันนะครับเราก็ดัดแปลงแก้ไขนิดนึงตอน ตอนที่สองต่อมาก็ ดัดแปลงจนไม่โชว์พอเอาขึ้นห้อยเช็คระบบเรียบร้อยอะไรกำลังจะออกมาทดสอบวิ่งอีกครั้งหนึ่งเอ้าโชว์อีกนะฮะซึ่งอพอดูไปดูมาแล้วสายไฟของเขาเกี่ยวกับเรื่องสาย เอ บี เอ ของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับมันมัน เนื้อเนื้อสายมันเก่าแบบเก่าเยอะนะครับคือบางครั้งมันเป็นแบบเหมือนขี้เกลืออะไรเงี้ยเราก็คิดว่าสายของเขาบางจุดเนี่ยมันมันเก่ามากเราก็เลยตัดสินใจว่าลองเปลี่ยนเป็นเป็นตอนตอนเป็นระบบไป ก็ปรากฏว่าเนี่ยเพิ่งเสร็จงานนะตอนนี้ก็วิ่งโดยความเร็วร้อยหนึ่งที่เราลองอยู่เมื่อกี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งกลับอู่เรานะฮะ ก็ถือว่ามาลองรถนิดนึงไฟไม่โชว์นะครับ ถือว่าใช้ได้ละ ระบบเบรกก็ดีนะครับ แต่ไม่อยากจะเบรกเดี๋ยวกล้องทิ่มนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้เจ้าของรถมาขับเองแล้วกันนะฮะ <laughs> ระบบเบรกใช้ได้นะครับ เบรกมือก็โอเคใช้ได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเราเรา มีโอกาสตอนเช้าๆ เดี๋ยวเราไล่ระบบให้เรียบร้อยเสร็จเราจะทำการ test รถหนักด้วย ก็คือใส่ของระดับสัก สองสาม ตันขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยๆก็อยากจะให้มีน้ำหนัก แล้วก็เราจะมาดูอรรถรสในการขับรถหนักกันว่า สำหรับรถคันนี้เวลาเราปรับแต่งใส่เพลาลอยไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเวลารถหนักเราลองขับกันสัก สิบโลสิบโลยี่สิบโลก็ได้นะครับ เราลองขับดูแล้วลองมาจับหัวเพลาดูว่าเอ้หัวเพลามันร้อนจัดไหมบางครั้ง เอ่ออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเพลาเนี่ยเราซื้อมาแล้วเขา เขาเรียกว่า เขาปรับแต่งมาเสร็จนะครับ คือเขา ประกอบมาให้เราเลย ก็คือเราไม่ต้องมาประกอบอะไรเลยนะครับ ก็เราสามารถใส่ได้เลย แต่ว่าด้วยความมั่นใจคือเราอยากจะลองเทสรถหนัก เพราะว่าการที่ใส่น้ำหนักมาในรถเนี่ย แล้วเราลองวิ่งเนี่ย เราจะได้รู้ว่าบางทีลูกปืนมันถูกกดหนักๆสักสองสามตันขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ test เพื่อต้องการความรู้ด้วย แล้วก็ test เพื่อต้องการให้รถลูกค้านั้น เอากลับไปใช้งานได้แบบจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับ โอเคเนาะก็คือสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับ เราก็ปรับแต่งรถให้กับลูกค้าแล้วเราก็อยากจะ test ให้นะครับ คือเพื่อเพื่อความสบายใจและก็เพื่อความมั่นใจของลูกค้าด้วยว่าเอออย่างน้อยๆนะรถก่อนที่จะออกจากอู่เนี่ยผมได้ test เบรกแล้วนะครับ test เรื่องระบบเบรกเบรกมือเรื่องไฟ เอ บี เอส ต่างๆนานาลองขับลองเอามาวิ่งแล้ว แล้วก็ลอง ขึ้นของหนักดูสัก สองสาม ตันนะฮะก็ลองวิ่งดู แล้วลองระบบเบรกกันใหม่ว่าเออรถหนักมันเบรกเป็นยังไงบ้างบางครั้งนะครับ เราปรับแต่งไปแล้วเนี่ยรถเบาเบรกดีจริง แต่พอบางทีลูกค้ากลับไปถึงบ้านลูกค้าบอกเบรกไม่อยู่เลยเนี่ยตั้งไปย่อนไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีตึงเกินไปก็ร้อนเกินไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะลอง test รถคันนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือการใส่ของหนักนะครับ แล้วเราจะลองวิ่งบนท้องถนนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คอยติดตามชมด้วยนะครับ ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ